หวานต่อเนื่องนะครับถึงเขาใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นพระเอกหนุ่มจากช่องวัน ตงตงหนุ่มจากจังหวัดมหาสารคามคนบ้านเดียวกันกับแอดมิน พร้อมหนูเบสลูกสาวคนสวยของพ่อสมรักคำสิงห์นะครับพร้อมทีมงานคำสิงห์แฟมิลี่นะครับไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ทำให้เขาใหญ่ดู เป็นสีชมพูขึ้นมาเลยนะครับ
เออ ไปดูข่าวตรงตงกดไลค์น้องลำไยเฮ้อแปลกๆเว้ย เฮ้ย ไปกดลำไยทำไมวะ
ครับพ่อครับ
ไปกดลำไยทำไมวะ
ผมกับลำไยเนี่ยคือรู้จักกันนานแล้วครับ
ฮะ
ครับผมเป็นน้องสาวผม
เป็นน้องสาวใช่ไหม
ครับ ครับ
ต้องสอบสวนแล้วเนี่ยมีข่าวมาไปกดลำไยเนี่ยไปกดไลค์อ่ะ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
เออไม่เป็นไรหรอกเพราะพ่อกดไลค์มาเยอะกว่าโอ้โหเต้นเซ็กซี่
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่สมัยผู้สาวขาเลาะแล้ว
โอ้โห
พ่อกดทุกชุดเลยผู้สาวขาเลาะ <laughs> เอาแล้ววันนี้จะไปไหน
วันนี้เดี๋ยวไปเขาใหญ่ครับ
โอ้โหทิ้งพ่อไปเขาใหญ่ซะแล้ว
<laughs> ต้องขออนุญาตพาลูกสาวพ่อไปเที่ยวแต่มีเพื่อนๆคนอื่นด้วย
มี มี พา เออไป
หลายคนครับ
คำสิงแฟมิลี่ไปเที่ยว
ครับผม ครับ
ตรงๆเป็นบริการนะครับเอา
ไปพักผ่อนไปพักผ่อน
ไป
ครับผม
แล้วเนี่ยถ่ายให้แล้วนะใครเจอผมอย่าลืม20 บาท ไม่ได้โม้โอเค ไปเลยครับ บอส เบียร์จ๋าไปไหนครับลูก
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะ
เขาใหญ่
เขาใหญ่ ผมไม่ชวนพ่อเลยลูก
พ่ออยู่เนี่ยแหละ ดูก่อน
<laughs> พ่อเฝ้าบ้าน บอส บอส พี่เบสไปเขาใหญ่เราจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
รัชดา1,500ครับ
ไปรัชดาเหรอโอ้โห มันปิดโควิดลูก <laughs> พี่เบสไปเขาใหญ่บอสจะไปรัชดาอย่างเดียวเลย
มันอาจจะเปิดก็ได้
โอ้มันปิดโควิดลูก เอออาบน้ำอยู่บ้านนี่แหละ <laughs> ไป โอ้โหคุณยายมาส่งเลยครับ คึกคักคึกคักอ้าวเห็นลูกๆไปเที่ยวมีความสุข
แอดมินก็อยากไปพักผ่อนเหมือนกันนะครับ
พ่อแม่ก็ดีใจครับ
ในช่วงที่โควิดกำลังจะผ่อนคลายลงนะครับ ต้องหาที่
ทำงานบ้างเที่ยวบ้าง
ไปพักผ่อนเหมือนกันแหละ
อย่าไปซีเรียสครับ
อิจฉานะครับ
ไปเป็นกลุ่มคณะเลยโอ้ยคิดถึงตอนเป็นหนุ่มเว้ย
หนูเบสตงๆจังเลย
<laughs>